อ่า อาหารเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า อาหารลาว เสร็จแล้วสับแล้ว ได้ที่แล้วจ้า อือหือ สวัสดีค่ะ โอ้ยลืมถ่ายคลิปจ้าพี่น้องจ้าทำเสร็จแล้วค่อยถ่ายเนาะ อันนี้คือเขาเรียกที่นี่ก็จะเรียกว่า บอลเลอไคนะคะ บอลเลอไคหรือก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นทำกับ อืม ใส่กับผงขมิ้นนะคะ ทุกท่านเด็กเขาชอบกินนะ ที่นี่เขาชอบกินนะคะ เครื่องปรุงเราก็ปรุงตามรสที่เราชอบนะคะ แล้วก็ การวิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ สไตล์ลูอิสตอรี่นะคะ ทุกท่านจ๋า ง่ายๆสไตล์ลูอิสตอรี่ ก็ เจียวเจียวหอมใหญ่นะคะ เน้นหอมใหญ่นะคะที่นี่นะ ไม่เน้นกระเทียมนะคะ เจียวหอมใหญ่ให้ได้ที่นะคะ ให้มันหอมก่อน แล้วเราก็ ใส่นมก็ได้นะคะ หรือว่าบางท่านก็ไม่ชอบใส่นมก็ใส่น้ำ น้ำเปล่าก็ได้นะคะ ทุกท่านจ้ะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปนะคะขนอรสดีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทุกท่านจ้ะ แล้วก็ ทีนี้เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะ น้ำเดือดได้ที่เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นลงไปแล้วเราก็ ปรุง ละลายนะคะ ละลาย ละลายผงขมิ้นใส่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ให้มันเหนียวนะคะ ให้มันเหนียวเนาะ ถ้าชอบมากเหนียวมากก็ใส่มาก ถ้าชอบเหนียวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ของเราก็จะใส่ แป้งอยู่ที่ประมาณสอง สองช้อนชานะคะ สองช้อนชานะก็ละลายเหมือนน้ำนะคะ ก็มาใส่นี่ก็ให้มันเหนียวนะคะ ใครชอบรสแบบไหนก็ปรุงตามรสที่เราชอบนะคะ ชอบหวานใส่หวาน ชอบไม่หวานก็ไม่ต้องใส่หวานนะคะ ใส่พอให้เป็นรสชาตินะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้ว ต่อไปก็จะผัดเอ่อ ผัดผักนะคะ ผักคะน้าใส่ ใส่กุ้งนะคะ ใส่พริกใหญ่นะคะ รอชมตอนต่อไปนะคะ บายบาย มาจ้ะ นี่กุ้ง กุ้งเราก็ได้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ผักเรานะ ผักนี่ มีพริกไทยแล้วก็มีคะน้าแล้วก็ เครื่องปรุงก็ธรรมดานั่นแหละค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันหอย ใส่รสดี ใส่น้ำตาล ใส่ชูรสไปนะคะ อันนี้เราจะผัดจืดนะ เพราะว่าจะกินด้วยเนาะ เราไม่ใส่พริกนะ ใส่แต่พริกใหญ่พอนะจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ ไม่เอาไฟแดงนะ <laughs> เอาไฟนี่แหละ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ โอ้มือเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ มือเดียว เพราะว่าอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์เด้อพี่น้อง รสชาติเราก็ปรุงตามใจที่เราชอบเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่านจ้ะ โอ้ย มันบ่ถนัดเดี๋ยวบ่ได้เอาขากล้องมาตั้งเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเบิ่งบ่ชัดก็ได้ ลืมลืมแต่แรกว่าจะไม่ถ่ายนั่นแหละ นึกไปนึกมาก็เลยเออถ่ายดีกว่านะ แต่ขี้เกียจไปเอากล้อง นี่ คะน้านะคะ คะน้าที่นี่นะ ไม่ใช่คะน้าบ้านเรานะ คะน้าฝรั่งจ้ะ คะน้าฝรั่ง คะน้าฝรั่ง โคเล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  <laughs> จะยาวหน่อยนิดนึง เดี๋ยวก็สุกแล้วละจ้ะ เมื่อกี้ลืมเร่งไฟ ไฟมัน มันร้อนแล้วก็เลยผ่อนไฟลงไง ช่วงเจียวหอมเนาะ เราจะเจียวหอมก่อนนะ ให้มันหอมก่อนนะพี่น้อง จะไม่ได้เจียวให้ไหม้นะ อืม แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะ อาหารเย็นเรามีสองอย่างนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย กลัวจะเลอะหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า กลัวจะเลอะนิดนึงนะคะ ทำกับข้าวมันก็เลอะเป็นธรรมดาแหละจ้ะ อืม น่าทาน น่าทานอยู่ รสชาติก็ไม่ต้องชิมแล้วจ้ะ เพราะเราใส่ตามกะที่เราชอบนะ หอมน้ำมันหอยนะคะพี่น้อง ใส่ก้านมันเยอะๆ <laughs> เด็กชอบกินก้านมัน อ่า อาหารเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า อาหารเรา เสร็จแล้วสับแล้ว ได้ที่แล้วจ้า อือหือ